สนับสนุนโดย Jib ครบเครื่องเรื่องไอที Acer Asus Deva Natural คอมไทยระดับโลก Neolution Corsair และ Face Studio
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Thxcom และผมไอซ์ Thxcom ครับ วันนี้ครับเราจะลองการ์ด1ตัวนะครับเป็นการ์ดที่ออกมาสำหรับการเล่นเกมเน้นเลยนะครับเล่นเกมโดยเฉพาะจริงๆเนี่ยเขาเคลมว่าโปรโมทเนี่ยไปในทิศทางของเกมออนไลน์แต่พอผมได้ลองปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ออนไลน์แล้วมั้ง เอาง่ายๆเลยนะการ์ดรุ่นนี้ซีรีส์นี้นะครับออกมาเพื่อชนกับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือชนกับ GTX 960 สเปคใกล้เคียงครับแต่ ราคาเนี่ยโอ้โหสนั่นหวั่นไหว ประหยัดไปได้เยอะ นะฮะเอาง่ายๆเลยนะถ้าเป็นสเปคเดียวกัน 960 เนี่ย นะฮะ960 จะขายอยู่ประมาณ 8,000 กว่า บางตัว 9,000 ต้นๆก็มี แต่ตัวนี้ครับถูกกว่าในระดับหนึ่งผมไม่ได้บอกนะฮะว่าตัวไหนดีกว่าหรือว่าเจ๋งกว่าแรงกว่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่ตัวคุณเลือกเองทั้งนั้น นะครับผมไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้แรงจริงไหมสำหรับตัวนี้ Sapphire R7 370 Nitro 4 GB คำว่า Nitro ครับเป็นการ์ดรุ่นพิเศษนะฮะจากทาง Sapphire มันจะมาพร้อมกับการปรับแต่งความเร็วจากโรงงานหรือว่า Overclock มาจากโรงงาน แล้วพอมัน Overclock มาปุ๊บสิ่งที่ตามมาครับคือเรื่องของความร้อนลองดูฮะว่า sink ที่เป็น Nitro Dual พัดลม Dual X เนี่ย มันจะเย็นขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันก่อนครับข้างในหน้าตัวการ์ดเป็นยังไง ด้านหน้าของตัวการ์ดนะครับเราจะเห็นว่าเป็น cover หรือว่าฝาครอบตัว heat sink เอาไว้ คำว่า Nitro นะครับเป็นชื่อเรียกใหม่ของการ์ดจาก Sapphire จริงๆแล้วเท่าที่ดูนะฮะ น่าจะปรับแต่งเพิ่มเติม Modify ครับเปลี่ยนชื่อรุ่นจาก Dual X มาเป็น Nitro พัดลมทั้ง2ตัวครับเป็นขนาด 90 มิลลิเมตรทั้งคู่เป่าอัดลงไปที่ฟินระบายความร้อนนะฮะเป็นพัดลมแบบ PWM ครับทำงานตามรอบแล้วก็ทำงานตามอุณหภูมิของ GPU ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิ GPU ถึงปุ๊บพัดลมเริ่มทำงานนะครับรอบของพัดลมครับสูงสุดที่ 4,500 รอบ ฟินระบายความร้อนครับนะฮะตั้งฉากแนวขวางกับตัวการ์ดแบบนี้เป็นก้อนนะครับใหญ่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ไม่เต็มตัวการ์ดนะครับ มี heat pipe 2เส้นครับ เป็น U shape วิ่งวน 1 เส้น แล้วก็วิ่งขึ้นบนวนอีก 1 เส้น heat pipe ขนาด 6 มิลลิเมตรครับ เท่ากันทั้ง 2 เส้น มียี่ห้อบอกครับ Sapphire จากทางด้านหน้าก็เห็น จากทางด้านข้างของตัวการ์ดก็เห็นเหมือนกันครับ ตรงนี้มียี่ห้อ Sapphire เหมือนกัน ด้านข้างของตัวการ์ดครับ พื้นที่ที่ใช้ในการติดตั้ง 2 สล็อต เผื่อให้มาหน่อยครับ สักประมาณสล็อตหนึ่งให้ลมเข้าทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ให้ลมร้อนเนี่ยมันออกตรงนี้ตามช่องต่างๆนะครับ มันจะออกมาแรงมากพอสมควรครับ ผมลองแล้ว นะครับ เจาะรูเอาไว้ครับ ระบายความร้อนนั่นเอง interface การเชื่อมต่อ Crossfire ครับสำหรับ R7 370 ตามสเปคนะครับ ได้ 2 way หรือว่า 2 การ์ดครับผมสำหรับปลั๊กไฟเลี้ยงครับ มันอยู่ทางด้านท้ายของตัวการ์ดนะครับ บางคนเห็นทางด้านข้างไม่มี เฮ้ย ไม่มีหรือเปล่า มีครับ อยู่ด้านท้าย แล้วก็น่าจะลังเลหน่อยๆนะครับ ดูจาก PCB แล้วจุดยึดแล้วจุดต่อแล้วเนี่ย จริงๆมันมี 2 ปลั๊ก นะครับ แต่เอ้ยพอทดสอบปุ๊บ เอ้ยปลั๊กเดียวพอแล้วนะครับ เป็นแบบ 6 pin PCIe เรื่อง power supply ที่ต้องใช้ เดี๋ยวรอดูผลครับ รับรองอึ้ง การเชื่อมต่อหน้าจอมอนิเตอร์ครับ การ์ดตัวนี้ support Eyefinity สูงสุดที่ 3 จอนะครับ แล้วพอร์ตที่เขาให้มาครับ DVI-D DVI-I HDMI นะครับ สุดท้ายเป็น DP Display Port ทุกพอร์ตครับ รองรับความละเอียดระดับ 4K เต็มรูปแบบหมดแล้วนะฮะ 4096 คูณ 2160 ตัวนี้ครับ 60 Hz นะครับ ไล่ไป 3 พอร์ต ส่วนพอร์ตนี้ครับ 120 Hz หรือว่า 144 Hz อันนี้อยู่ที่จอคุณด้วยนะครับ ความยาวของตัวการ์ดครับ ลากไปเลยฮะ 212 มิลลิเมตรครับ 212 มิลนะครับ ประมาณ 21 หน่อยๆ น้ำหนักของตัวการ์ดครับ ชั่งเสร็จปุ๊บ 548 กรัมนะครับ 548 กรัม ประมาณครึ่งโล ประมาณนี้เอง หน้าตาตัวการ์ดชัดเจนนะครับ detail น้ำหนักความยาวเห็นหมดแล้ว เฮ้ยพี่ครับลืม bundle เปล่านะอุปกรณ์ของแถมไม่ลืมครับ มีอยู่ตามนี้ครับ ก็จะเป็นแผ่น DVD Software Driver ครับ 1 แผ่นนะฮะ แล้วก็หัวแปลงอะแดปเตอร์นั่นเอง แปลงจาก DVI-I เป็น D-Sub VGA 15 pin 1 หัว แล้วก็สติ๊กเกอร์โลโก้ครับ Fueled by Sapphire Radeon Graphics ทีนี้เดี๋ยวลองเล่นกัน ลองทดสอบกัน แต่ก่อนที่จะไปลองทดสอบครับ บอกนิดนึง วันนี้มี Benchmark 3dmark fire strike นะครับ Benchmark ตัว GTA 5 แล้วก็เล่นสดเล่นจริงด้วย ลองดูดินะครับว่า R7 370 ตัวเนี้ย มันทำได้ดีแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวดูสเปคกันก่อนครับ ประกอบแป๊บนึง System ที่เราใช้นะครับ เป็น Intel i7 4790K วันนี้จะวิ่งที่4 กิกพอครับขำๆ ไฟเดิมนะครับ auto นั่นแหละ บอร์ดที่ใช้ครับ Z97X SoC Force Gigabyte RAM ครับผม เป็นนี่ฮะ Ddr3 Corsair Vengeance นะครับ8 GB Dual Channel Bus ที่ใช้ครับ 2,400 นะครับ CL ตามนี้ ส่วนสเปคของตัวการ์ดครับ เราดูจาก GPU-Z 0.8.5 ครับ บอกรายละเอียดครบถ้วนถูกต้องนะฮะ นี่ครับ codename เป็น Pit Came นะฮะ28 นาโนเมตร ตรงนี้ Shader ครับผม หรือว่า String Processor นั่นแหละ 1024 unit เป็นแรมขนาด4 กิกครับสำหรับการ์ด Nitro ตัวนี้นะฮะส่วนใหญ่จะเป็น2 กิกนะ เป็นแรม GDDR5 นะครับ Bus width 256 บิต Bandwidth 179.2 GB per sec Driver ที่ใช้ครับเป็น Catalyst 15.9.1 Windows 10 64 บิต GPU clock นะครับหรือว่า Core Speed เนี่ย 985 MHz แรมครับ 1,400 คูณ 4 เข้าไปครับ ได้เท่ากับ 5,600 MHz แบบ Effective อ่ะ เดี๋ยวเราดู benchmark ตัวแรกกันเลยครับ แล้วก็ลองมา benchmark กันดูครับ 3dmark fire strike ในโหมดเดิมครับ Custom นะฮะ preset เดิมครับ Default Full HD ตัด Demo ทิ้ง ลุยครับ ฉากแรกครับ สตาร์ทมา 22 เฟรม per sec เห็นหน่อยๆครับ กับอาการหน่วง จริงๆแล้วเนี่ยสายตาคนเราจะรู้สึกว่าภาพมันไม่ smooth นะฮะ หรือว่าเป็นแบบมันไม่ต่อเนื่องกันเนาะ มีอาการคั่นนะฮะ ระหว่างเฟรมต่อเฟรมเนี่ยประมาณ 30 เฟรมลงไปก็จะรู้สึกได้นะครับ 40 ก็รู้สึกแล้วเอาจริงๆอ่ะ พวกสายตาเทพอ่ะเห็นหมดแหละ ฉาก 2 สตาร์ทมา 21 เฟรมหน่อยๆครับ พอประมาณกับฉากแรกครับ มีอาการหน่วงให้เห็นฮะ มีตกไป 19 บ้าง เริ่มมีอาการแบบรู้สึกว่ามันไม่ลื่น อย่าชิน อย่าคุ้นกับการ์ดตัวใหญ่ๆครับ R7 370 เนี่ยเป็นการ์ดอยู่ในช่วงประมาณแบบการ์ดเล็กๆนะครับ ค่อนๆมาทางกลางหน่อยๆ ประมาณนี้ราคาไม่แรงครับ แต่ตอบโจทย์ได้ อย่าเพิ่งใจร้อนครับ ค่อยๆดูกันไป เดี๋ยวรู้ Combine Test ครับ ฉากสุดท้ายเปิดมา 9.3 เฟรม per sec นะฮะ ฉากนี้ครับ อย่าว่าแต่ R7 370 ตัวนี้เลยฮะ การ์ดตัวใหญ่กว่านี้ก็เจ็บมาเยอะแล้ว อย่าลืมครับ R7 370 การ์ดซีรีส์ไหนนะครับ อยู่ระดับไหน โอเคแล้วฮะสำหรับตรงนี้ ออกมาแล้วครับคะแนน 4,921 คะแนนครับ 4921 แล้วก็ถัดมาครับ GTA 5 เดี๋ยวเราให้ดูค่า preset ครับ กราฟิก ตั้งแบบนี้เลยนะ ความละเอียดนี้นะ จอ curve นะครับ มันใกล้เคียง 2K แล้วนะ โอเค ตรงนี้ผมปิดนะครับ MSAA หรืออยากจะเปิดเอาไง High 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 นะครับ ผมเน้น High แล้วกัน High หมดเลยนะครับ ไม่มี Ultra AF ผมเป็น X16 ครับแหม่เซียนเซียน MSAL สักหน่อยอะ X2 แล้วกัน save ครับ X2 แล้วนะ run benchmark ดูดิ frame rate จะสักเท่าไหร่ เปิดมา40กว่าครับโอ้โห โอ้โห เอาเรื่องแล้ว จัดไป จากนี้ครับ40กว่าตอนนี้ครับผมแรมเครื่องกินประมาณ5กิกฮะ แรมการ์ดประมาณ 2.2 กิกอุณหภูมิการ์ด53องศาการ์ดทำงาน 99% ครับพัดลมวิ่ง 100% อุณหภูมิห้องฮะ26ครับ อ่ะ40 39ครับ สายตาคนเราเนี่ยเริ่มจับความหน่วงได้ช่วงประมาณสัก40เนี่ยเริ่มรู้สึกแล้ว47โอ้โห เอาตรงๆนะ คือ เวลาเรา ปรับคุณภาพของภาพของเกมเนี่ย นะถ้าเกิดเราไม่เน้นที่ ultra ไม่เน้น very high นะครับภาพอาจจะไม่สวยมากสักเท่าไหร่แต่ว่าคุณได้กลับมาซึ่ง frame rate ระดับนี้คุณเล่นได้อยู่นะครับในระดับหนึ่ง พอสมควรเลยผมว่าถ้าเกิดปิด MSAA ออกไปเนี่ย นะฮะปิดไปเลยนะครับไม่ต้อง2ไม่ต้อง4อะไรนะปิดไปเลย ผมว่าได้กลับมาอีกสัก10ไปปลายถึง20เฟรมนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้อารมณ์ที่แบบเฮ้ย ลบเหลี่ยมลบหยักหน่อยก็ประมาณนี้ครับ40กว่า50นะฮะแต่ลองดูครับถ้าเกิดว่ามีเงินซื้อจอ นะฮะแต่ไปประหยัดที่การ์ดจอผมว่ามันก็ไม่น่า match กันเท่าไหร่ นะครับจอตัวนี้ 30,000 นะครับมันขัดกันนะลองดูครับแบ่งให้ครึ่งๆกลางๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้จอ curve แล้วคุณซื้อ370มาเล่นเฮ้ยเล่นได้นะ บอกเลยครับว่าเล่นได้ เหลือเฟือ กับ GTA 5 เล่นได้ขนาดนี้ เกมอื่นก็สบายๆครับ เขาบอกว่า370เล่นเกมออนไลน์ได้สบายหายห่วงผมว่ามันไม่ใช่แค่ออนไลน์ละ มันกลายเป็นโอ้โห GTA 5 จัดได้ รู้สึกหน่อยๆครับอย่างที่บอกลองปิด MSAA ดู เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวตอน เล่นจริงเดี๋ยวปิดให้ดูนะครับดูที่ frame rate มันจะมาเท่าไหร่ แต่ใน benchmark เนี่ยมันจะวิ่งเฉลี่ยนะฮะที่ผมเห็นนะ40กลางๆสัดส่วนมาก กระจกแตกยังเห็นอยู่ครับว่าเป็นเม็ดข้าวโพดเป็นกระจกอยู่ ไม่ใช่ว่าตัดทิ้งไปเลยนะฮะ detail ของเกม ลายถนนยังสวยงามครับต้นไม้ยังเป็นใบอยู่ครับ ตึกอาจจะล้นไปหน่อยครับไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเราไม่ได้มองตึก40ครับประมาณ40กลางๆครับผม average ของ frame rate นะฮะ ตึ้ม 41 ครับที่ผมเห็น มาครับเดี๋ยวลองเล่นดูเล่นสดอย่างที่บอกฮะ Setting ผมอยากให้รู้ว่าเฮ้ยเอา frame rate ลื่นๆนะ ปิดตัวนี้ไปครับ off โอ้โหห้าวจะ X8 ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ High นะฮะเน้น High แต่มี AF ครับที่เป็น X16 นะครับ จัดดีฮะรออะไรฮะ frame rate ตอนนี้โอ้โห นี่ครับอยากดูพี่ไอ test 60 เฟรม ผมไล่ให้แล้ว 60 เฟรมตอนนี้กับ preset ตรงนี้นะครับปิด 2x ออกไปแล้วนะฮะ MSAA แรมการ์ดครับกิน 2.4 กิกแรมเครื่อง 4.8 กิกการ์ด 99% พัดลม 100% ครับอุณหภูมิ 54 องศาอุณหภูมิห้อง 26 องศาครับ 49 เฟรมครับ 52 ครับ GPU ทำงาน 99 ครับ ผมขับรถดีกว่า เห็นชัดกว่า สีรถยังเงาอยู่นะ ยังเงาอยู่นะฮะ ไม่ได้ปรับโล้นจนเหลือแบบด้านๆเลยไม่ใช่ฮะ56 เฟรมครับ GPU ทำงาน 99 ครับ มันต้องชนครับมันถึงจะรู้ครับ มันต้องชนครับ ดูสิ มันก็ไม่ได้มันไม่มีปัญหาอะไรนะดูหน้ารถ ไฟแตกจริงครับ รถมีรอยจริงครับ ไปครับ 50-60 เฟรมครับโอ้โห GPU ทำงาน 99% เหลือแหล่ครับเหลือแหล่สักหนึ่งตุ๊บครับสักหนึ่งตุ๊บ พังจริงเฮ้ยพังจริง ได้แล้วโอเคครับผม นี่ท่อเป็นท่อ ถัดมาครับอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของอุณหภูมิเรา burn มาสักพักแล้ว นะครับอุณหภูมิห้องครับย้ำอีกทีหนึ่ง26 กว่า 27 องศาเซลเซียสครับแอร์กำลังดี นะฮะพัดลมผมวิ่ง 100% นะฮะ การทำงาน 100% ครับ รอบของพัดลมครับอยู่ประมาณ 3,400 กว่ารอบ อุณหภูมิตอนนี้ครับ59 องศาเซลเซียสครับสำหรับ peak นะครับ ส่วน idle ครับอยู่ประมาณ 44 องศา ไม่ธรรมดาแล้วนะฮะ โอเคครับนี่คือเรื่องของอุณหภูมิ ส่วนอัตราการกินไฟครับค่อนข้างช็อกผมพอสมควร นะฮะทั้ง system อย่างที่บอกไปครับสเปคเราบอกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ idle อยู่ 64 วัตต์ บ้าไปแล้วครับ 64 วัตต์ idle ทำได้ไง อ่ะลอง burn ครับให้ peak 190 200 201 202 203 203 ครับสนามหลวงท่าน้ำนนท์ไปเลยฮะ ประมาณนี้ครับอ่ะ204เอ๊ะ204นี่มันสายอะไรวะ อ่ะประมาณ200หน่อยๆวัตต์โอ้โห ไม่รู้จะคำนวณ power supply ให้ใช้กันยังไงดี อ่ะเมื่อกี้เนี่ยเราเล่นเกมนะครับช่วง peak มันประมาณ190กว่าวัตต์แต่พอลอง burn ด้วยซอฟต์แวร์ครับตอนนี้เนี่ย200ไม่ถึง10วัตต์ดี สุดยอด บทสรุปเลยครับของ Sapphire R7 370 Nitro 4 GB ตัวนี้ ผมไม่พูดถึงเรื่องอื่นเลยนะเอาเรื่องหลักๆเลย มันเล่น GTA 5 ที่60 เฟรมได้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ เอางี้นะ เวลาปรับนะเวลาเลือก Quality เนี่ยคุณลองดูแล้วกันคุณจะเอาลบรอยหยักหรือคุณจะเอา Quality ข้างทาง นะฮะนั่นก็หมายถึงว่าคุณจะเอาตึกคุณจะเอาป้ายคุณจะเอาหน้าต่างอะไรให้มันชัดให้มันเด่นอะไรแค่ไหน นะฮะบางทีเนี่ยเราวิ่งผ่านปุ๊บข้างทางไม่ได้มองหรอกเอาอรรถรสดีกว่าครับนะฮะ การ์ดระดับนี้ราคาประมาณนี้เนี่ย เล่นได้ GTA 5 50 เฟรม 60 เฟรมโอ้สบายหายห่วง นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากลบรอยหยักคุณก็ไปปิด Quality ตัวอื่น ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าอะไรมันคือ detail ของตรงนู้นตรงนี้บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะภาษาอังกฤษเนี่ย นะครับเรียนมา3 เดือนปรับไป 2,000 ยังไม่จบ อ่ะลองดูครับเป็นการ์ดอีกหนึ่งตัวที่น่าจะเหมาะกับคนที่แบบ งบประมาณจำกัดนิดนึง นะครับมันตอบโจทย์ได้เลยนะ เรื่องงบประมาณครับราคาของการ์ดตัวนี้รุ่นนี้อยู่ประมาณ 6,600 ถึง 6,900 บาทแล้วแต่ที่แล้วแต่ร้านแล้วแต่การบริการ นะครับผม search เจอนะฮะใน Google เนี่ยร้านดังๆบ้านเราก็มี TK Com Compute and More นะครับรวมไปถึง JB ก็ตามนี้นะครับผมจะไม่พูดนะฮะว่า JAB มีออนไลน์แล้วก็ส่งฟรีภายใน6ชั่วโมงสำหรับคนกรุงเทพนะครับเร็วๆไม่พูดแล้วนะฮะก็ลองดูแล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของ คนที่ต้องการการเล่นเกม ในงบประมาณประหยัดและที่สำคัญครับประหยัดไฟเพราะการกินไฟทั้ง system นะ ไม่ถึง200วัตต์นี่ช็อกมากช็อกกว่าเล่น GTA 5 60 เฟรมได้อีก ทั้งเครื่องเนี่ยไม่ถึง200วัตต์นะครับ peak ลองดูนะเล่นเกมไปนานๆนะฮะ200วัตต์กับ500วัตต์อะไรมันจะดีกว่ากัน คุณไม่ต้องไปควักกระเป๋าแบบจ่ายค่าไฟเลอะเทอะด้วย นะครับก็ถือว่าเป็น system ประหยัดอีกหนึ่งชุดนะครับก็ลองดูแนะนำ ตามนี้ครับขอบคุณ AMD ด้วยนะครับที่ส่งการ์ดตัวนี้มาให้กับเราได้ลองเล่นลองทดสอบแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกคน ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าครับที่เอื้ออำนวยนะครับดูแลพวกเรามาอย่างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็น JIB ครับ Acer Asus นะฮะ Deva Natural Neolution Corsair ตามนี้เลยครับ ขอให้อยู่ด้วยกันนานๆขอบคุณ System Testbed ครับทุกๆสิ่งทุกอย่างครับ Gigabyte Corsair Mad Cat ตามนี้เลย อ่ะ สุดท้ายนี้ครับ ช่วยกันนะฮะ ไลค์ Subscribe แชร์ กิจกรรมจะมาตลอดครับเรื่อยๆ ตอนนี้พวกเราไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยบอกตรงๆนะฮะหน้าแก่ขึ้นอย่างที่มีคนบอกไป สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน Thxcom สวัสดีครับ